สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถเป็นคลิปที่2นะครับของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแท้นะครับของ Toyota Yaris นะครับตัว TRD นะครับเป็นตัว V ตัวสุดท้ายนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อตัวยอดนิยมเลยนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าถามหา Yaris TRD ตัวนี้จะเป็นตัวอันดับต้นๆล้อหายาก นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับวิธีดูล้อแท้ก็คืออย่างแรกเลยนะครับฝา นะครับจะเป็นคำว่า TRD แต่ถ้าฝาไม่ได้ใช่ TRD เพราะสมมุตินะคุณมาดูที่ล้อนะครับอันนี้คือจุดตายนะครับที่จะบอกว่าล้อตัวนี้เป็น TRD นะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตา โตโยต้านะครับชัดเจนนะครับเดี๋ยวให้คุณเก็บเปิดแฟลชนะครับ ชัดเจนนะครับเป็นล้อขอบ15กว้าง5นิ้วนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่45นะครับออฟเซ็ต45นะครับ สวยงามนะครับชัดเจนนะครับล้อแท้น้ำหนักเป็นยังไงตัวนี้ก็ถือว่าไม่หนักนะครับแต่ก็ไม่เบา นะครับก็คือเอาเป็นว่ามาตรฐานเขาแล้วกัน นะครับสเปคนะครับตัวนี้เป็นสเปค4รูนะครับ4รูน็อตนะครับ ความกว้างนะครับหน้าตัด100นะครับ100มิลหรือ10เซนเขาเลยเรียก4รู100เพราะฉะนั้นคุณสามารถใส่ได้กับรถโตโยต้า วีออส ยาริสแล้วก็ออติสตัวเก่าได้หมดเลย นะครับที่เป็น4รูนะครับสนใจสอบถามมาได้ยกชุดราคาไม่แพง นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ